สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาเล่นซอฟต์แวร์นะ อี พี สองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้ว มา อันนี้ก็เหลือเวลาอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะ ต้องรีบซื้อนี่ หมดพรุ่งนี้แล้วไป อืม ยังไงก็ต้องยอมซื้อแหละ ช็อป โอ้โห เหลือล้าน ล้านสามเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไป สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะ อืม อ่ะ อันนี้ สอง ยังช้าอยู่เลยอ่ะ เอา แล้วแทนที่จะไปเอาเงิน อ่ะ ไม่รู้ว่าจะถึงเที่ยงคืนเปล่า อีก สิบสอง นาทีนะ อ๋อ นึกว่าจรวด ที่แท้ตัวไอ อ่ะ วี อ่ะ ได้รัวเลย อี อุ้ย ตาย อุ้ย พันห้า ไป เอา mission อะไรอีกอะ โอ้โห อีเวนต์ เอาตรงนี้ก่อน อันนี้มันต้องใช้ Wi-Fi ไปเล่นอีกสักรอบดิ อ้อเปลี่ยนตัวละครดีกว่า ตัวนี้ก็พอได้เล่นแล้วแหละ อ่า แล้วอีก อ้อ ยังไม่ได้ดาวน์โหลด เอาเป็นตัวนี้ไหม มา ไป เริ่มเลย อ่ะ มาแล้วจรวด ช้าๆจะได้เงินครบทุกเหรียญนะ อ่ะ ก็ อ่า สี่ทุ่มก็กำลังดูพรหมลิขิต อี พี ยี่สิบสอง เออ ยี่สิบเอ็ด มีแม่เหล็กไหม อ่า มีว่ะ แต่ว่าได้นิดนึง ก็ได้แบบเท่านี้แหละ อ่า โอเค ห้าอันแล้ว โอ้โห ไว โอ้โห แล้วมันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็ตายพอดีด้วย กวนตีน อันนี้ อ๋อ อ๋อ อันนี้ได้แหละ สองพัน โอ้โห มา ดูก่อน อันนี้ อีเวนต์ อีกแล้ว อ่ะ สเก็ตบอร์ด พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วนะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะ บ๊ายบาย